วัสดีเด้อพ่อแม่พี pues. ่น้องมาพบมาเจอกระเป๋าสิงหน้อยอีกแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยการพอดีมาเจออาบ้านงว้างพี่น้องเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลังทำพิธีอาเรือว่าส่งน้ำพระพี่น้องเนาะตอนเย็นพี่น้องเลประมาณอบันนี้กับสีสีมึงแรงพี่น้องเนาะไปเบิ Long ้งไปส้มพี่น้องเนาะบรรยากาศพ่อนหรือว่าประมาณนี้เนี่ยพี่น้องเลยครับพ่อนะครับวิธีดังเดิมพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องโอเคพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปครับไปชมกันโอเคพี่น้องเนาะอาตอนนี้กัคนไลยพี่น้องเอ้เสียงงานที่พวกเราได้ยินเนาะเดี๋ยวเสียงกับทีทายชมบรรยากาศและกับบึงทางมีตู้แล้วก็ตู้เป็นพ่อนนะพี่น้องเนาะไอพี่น้องเขาได้ชมนลำกันไหมเนาะก็พี่น้องเลยอยู่บัตรบัดสงวางพี่น้องเห็นเนาะบัดก็ถือว่า อ่าใหญ่พี่น้องเน,ะน,เน,เนาะใหญ่นะว่าเป็นมี่มองจะทานที่กาบไหวสักลาบข้าพี่น้องเออลยเนะาะมามวลในลายเราพี่น้ไปเนาะอ่ากองหางบุมีนนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าตอนช่วงอาเศร้าๆน่ะทางอ่าเเออพี่น้องเพิ่อนว่าอ่าได้ตีอยู่พี่น้องเนาะคือว่าเมื่อยเลยพี่น้องเลยพอดีตกมาตอนเย็ยน อาหตรงม้าตัวเย็นก็นเลยเปิดใส่ตู้พี่น้องเปิดใส่ตู้แล้วการน,นี่กองเสียงประมาณนี้เลยพี่น้องเหรอนะเน,นี้เพิ่้กำลังแหย่พี่นออ้องจักจักรอบแล้วสวัสดีไม่ตู้อ้าวได้แฮ่ได้จักรอบแล้วนี่สองสามหกนี่แล้วอ้าวเมวนแน่นี่เนะาะดูดูหนาวไปเต้นเศร้าเปล่ไปหลอบ้านอ๋อพี่น,อน้องก็เต้นไปหาเลาะตามหมู่บ้านโดย เด้อเไปก็บ right? right? ่มีกองอีตุ่มกบอีตุ่มบ่มีผู้ชายหาอ๋อบ่มีกองอีตุ่ม100เด้อๆอ๋ไปนํากันเบิดเลยแม่นบ่เลย่แม่นไปเอ๋อพี่น้องเนาะก็คือว่าอ่าเป็นทงผู้สูงอได้พี่น้อง้เนาะเพิ่นก็อ่าดองประเพณีดั้งเดิมพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องาเบิ่งบรรยากาศนํากันอ่าก็สิเป็น ใช่น้องเนาะเสียบปักปักทู่น้องเลยออ เราไม่มีนะมันโรยกันแล้วผกินถูกต้องก็โลด ข้อมือนีนี่นี่เนาะมวนคักแบบนี้ไม่ได้เลยมวลเนาเต้นได้สักแม่นี่โอ้ยแมลอยมาเลยลอยมาเนาะโอ้ยแหงแล้วโอ้ยลอย

พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผู้ผู้สาวก็บ่ค่อยมีปานใดดพี่น้องเอ้ยอ่าดวาก60ังแ้วพี่น้องเอ้ยเนาะรเ็นแากโิ่าเนนาาเอาสตินี้เอาหาน่้น เทียงกับโบได้เคยเข้ามาจ้าเกลือพี่น้องเนาะวัดวัดสองบางพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นวัดเจริญเนี่ยพี่น้องเหรอเป็นศาลาการบระเรียนกับหลังใหญ่พี่น้องเยเหรออย่าปีพี่น้องเพื่อจะร่วมมือกันสามัคคีกันเนาะพี่น้องเยเหรอเดี๋ยวเวันนี้จะได้ไปงานปีมาอ่าไทยน้อมสกการณ์ไงโอย เออบ่าวเสียงน้อยโดยอันนี้มุขหน้าบุญนำบ่าวเสียงน้อยหรือว่าบ่าวเสียงน้อยบ่าวเซียงน้อยซิทพันกีบสาธุสาธุคุณบรัคขับสูงเพียงเด้ยวขับเออทุกแปดสุดใจหลับรวยหลับรวยฮะโอเคพี่น้องนะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศอีกอ่าอีกวิธีพ่อนอีกแบบนึงอีกพี่น้องเนาะหลังมีตู้ด้วย เียวมตู้อะไรดเมยอวะมืเมือ๋อนี่เนาะอายูจักดีนะเวดีหกสิบสองหกสิบสองอ่อสวยรวยทำกันก็ไมตู้มากินดีเนาะที่ประเทศไม่ถาวร่นอะเลยแพงดีเนาะ 哎，你能不 พ่น้องเนาะก็เป็นอ่าพี่น้องเนาะมีแต่มีตู้ระตู้ซูงอายุพี่น้องเหรอเป็นห่อทอดเนาะอ่าแขงแรงเลยพี่น้องเหรอเต้นตั้งแต่เป็ดมงเช้าเป็นทอดอ่าสีหามงแรงเลยพี่น้องเหรออ่าเป็นกไปตามเนี่เคลื่อนหลังคาบ้านเน่ยพี่น้องไปเลาะไปเลาะมาเนี่ยเนาะตามหมู่บ้านเนี่ยอ่าตกะทีมมงแรงก็เข้ามาวัดพี่น้องเหรออ๋อหนาเนาะเป็นยังหม่บ้ากันกลับเลยพี่น้องเหรอนะเป็นยังขอทางดีเจเยอะพี่น้องเยเนาะ พี่น้องเอ้าค่ะนส้มบัญญากาศเอาครับบัญญากายากๆหน่อยๆพี่น้องเนาะอ่าโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวพอเียงกสิได้าอ่าสัมภาษณ์ทางอ่าสารวัตรเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละพี่น้องเอเดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นแนะนําว่าอ่าทางวัดนี่มีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าหมออ่าารบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ครพอสบายดีสบายดีโอ้ยป้าบินจัดงานได้จังมื้อแล้วพอนี่นะได้สองวันมานี่อ๋อจัดงานใหญ่ร้อนเนาะธรรมดาคือเป็นนี้ธรรมดาเป็นนีหยิบทองบ้านเมืองครับธรรมดาธรรมดาปีใหม่ลาวเนาะพอนี่เลยมานี่เป็นมื้อสุดท้ายพ่อพอนี่็สุดท้ายมือมืกับมือหอมก็ได้ทำลาบาะีเลย เจ้าซื่อถึงถึงดทันทีอันเก่าเนาะทำผิดปะลายกลกาแตธรรมดาเอาตำพระราธรรมดาธรรมดาเนาะอิงใส่อันว่าเรื่องคาราวาสีดข่วงคว่ำหรือว่านายว่าตัดเห็ดไม่ได้นี่ก็ทือธรรมดาเสักพอนะบ้านเนาะ าแบบเล็กๆน้อยๆเราต้องเป็นประเพณีน้อยพัำสิจัดใหญ่ร้ายครับแต่ญานิว่าเรื่องพญาธิโควิดโอ้โหดเ้วยเพื่อป้องกันไว้ด้วยแล้พอเนาะสุดท้ายก็อันนี้อยู่บ้านอย่างเมืองอย่างนาะให้พี่ให้น้องเอยู่บ้านสว่างเด้อบ้านสว่างนครไกรส้อนพิมพหานด้วยพอเาเองแหละแพนสวนทรีย์ด้วยเป็นบ้านสารเมืองโอ้โหด้นคร้วย สมุนพระเจ้านี่แหละยงคนมากเข้าลวงปู่ากราบายโดยโดยเป็นอมรสัตท์สิ้นถเมืองของเขาเองนี่แหละโดยเสือถื้อได้นับถือพระกรรมกาศมาวายมาบรวยปู่าธรรมดาโดยโนีกเป็นมือสชุดท้ายเลยแหละโดย ก็คือมีถ่าพวกไอพี่น้องผ่านมากกับเข่ามากกับสักการบูชาได้ตลอดนะพ่อเนาะผมเป็นอย่างตลอดโดยโดยได้ได้ผมเป็นอยังเด้อดูโดยตอนนี้ทั้งวัดมีการสร้างบูรณะอย่างม่กพอก็มีหลายสิ่งหลายแนวเดี๋ยวนี้เป็นกระลังสร้างบุตรีอ๋อสั่งบุตรีผู้บ้าของ่นไป็นขาขุดิวิหารป่มมีมันอยูอ๋อโดยโดยเออป่มมีมันอยู่มันเท้าเนี่ยครับทิ้ไปพอได้มีทิ้งมีฮอนโก่อสร้าง ออในบัตรเนาะแม่นทาวัตรสทายาโยมหักอู่ได้หักมีนั่งได้สทาอยากมาเป็นเจ้าภาพเจ้าสทธาค่ะผมเป็นยังสมทบได้เนาะความ่นตื่นเติมเดือแห้งตั้มสทธาน้อยมากตั้มซุงกับโมเดลว่าเด้ออันว่ากุฏิ สร้างแล้วบ่พออว่าสร้างแล้วแหละแต่ก็บ่ทันได้สําเร็จดเริ่มสร้างได้ประมาณจสร้างประมาณมาได้ปีปลาย2ปีแล้วเด้อ๋อแต่ว่าสําเร็จย้อนเนาะนอนโดยอ่าวันนี้กะลูกกะผ่านมาเนาะพอพอดีเห็นเพิ่นเนาะทงแม่ทางหยังเพิ่นเนาะเพิ่นม่วนเพิ่นเต้นกันแบบวิธีดั้งเดิมก็ได้เขาวัไทยนี่ลาวๆเฮานี่แหละเออมียังดอกโดยๆ

่าบัวเสียงผ่านมาเมื่อนี้กับมาวัดบาแก้วพี่น้องบาแก้วสีดิมงคลเนาะพี่น้องอ่าบ้านสองบางในพ่อไก่โซนบุพมีหาดแข่งซอวันนักเขียนเท่าเนี่ยพี่น้องเหะอ่าทั้งวัดเพิ่นกาตัวนี้กับกำลังอาแหหรือว่าส่งน้ำพระเนาะพี่น้องเป็นมือสุดท้ายแล้วพี่น้องเหะอ่าทั้งวัดเพิ่นกาบัวเสียงได้สอบถามพี่น้องเนาะทั้งหรือว่าทั้งพ่อหรือว่าอ่าสารวัตรเนี่ยพี่น้องเหะเพิ่นกองทั้งวัดทั้งบ้านกับบุมีทางอ่า ปุติพี่น้องเยเนาะสร้างมาได้สี่สองปีแล้วพี่น้องเหรอแต่ว่าสาเร็จเนาะเพราะว่าทั้งคู่หรือว่าทั้งจัวเนาะผมมีมองที่พักอาศัยหรือวาวัดบาแก้วนี่กับสิริมุขนี่ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ่เพไนได้ให้พี่น้องของเราเองมากราบมาบูชาสักการะได้ตลอดพี่น้องเนาะไ่เพื่อน้องพลาดมากราบอาเวขมากราบสักการะบูชาได้พี่น้องเนาะเพ่นเปิดรับตลอดพี่น้องเยเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเชียงกับสีลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเป็พี่น้องเนาะอ่าตอนนี้กับปิดเวลากัเกือบอาหารมุ่งแรงกลัวแล้วพี่น้องเนาะไปเชียงจะได้เดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเยเนาะอ่ามาตอนนี้กับไปเชียงกับถ่ายชมบรรยากาศให้กับพี่น้องเขาอ่าได้ครับไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นวิธีดังเดิมอ่าประเพณีลาวเราพี่น้องเยเนาะให้มีความสุขและความเจริญอ่าในการงานดุ่งเรื่องตลอดเด้อพี่น้องเนาะ ก็สิได okay. ้อะลาเมื you, ่อพี่น้องไปแล้วพเมพี่น้องเนาะหาก่อนอื่นกับบอเซียงก็ต้องขอบบุญขอบคุณาพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตามเลยครับชมคลิปบอเซียงโดยมาตลอดเพี่น้องเนาะหาจังไดก็มาพบมาเจอในคลิปหน้าของบอเซียงอีกต่อไปเพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีและสวัสดีกันาเบอร์สุขุมเบอร์คนเด้อพี่น้องสบายดี